So get up, come and get it. So get up, come and get it.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเรานะคะ มาเจอกับเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนเน่ยืนอยู่ที่เสรีไทยรถสวยนะคะ ตรงสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องเลยนะคะ น้องเนต้องขอเกริ่นสเปคของรถคันนี้ก่อนนะคะ คันนี้เป็นปี 2016 นะคะ มาในรูปแบบของรถเล็กประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นหมู่นักศึกษากันเยอะมากเลยนะคะ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวน้องเนจะพาไปดูให้ครบรอบคันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากภายนอกของ Mitsubishi Mirage คันนี้กันเลยนะคะสำหรับตรงโฉมด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในแบบของรังผึ้งนะคะ แล้วคาดกับโครเมียม เรียกได้ว่าสวยมากแล้วโลโก้ของ Mitsubishi Mirage ก็คือสามเหลี่ยมเด่นชัดมากเลยนะคะ โคมไฟจะแบบโคมไฟออกจะแนวรีสักนิดนึงนะคะ ช่วยส่องสว่างในตอนกลางคืนได้เลยนะคะ แล้วถัดมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาจะส่วนมากมิราจตัวนี้เขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมให้รอบคันเลย ขอบอกเลยว่าเท่มากๆ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ ก็สามารถมาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยโอ้โห ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ มีทั้งด้านบนและด้านล่าง รูปลักษณ์ภายนอกเฉียบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ขอบอกไว้เลยว่าชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันแน่นอนนะคะ ด้านหน้ารับกับรูปทรงด้านหน้าสวยเลยนะคะ มาในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขอบยาง R14 นะคะ เป็นยางของ Maxxis ที่สำคัญนะคะ ยางปี 2020 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ แถมล้ออะไหล่ให้อีก 1 เส้นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานสามารถขับนิ่มมาก แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ล้อแม็กขอบแม็กต่างๆนะคะ สามารถแจ้งเรามาได้อีกทีนึงนะคะพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ เราฉีดยาแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ มาในส่วนของด้านข้างก็ยังมีในส่วนของของตกแต่งให้เหมือนกันนะคะ กระจกไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เลยเฉียบรับกับตรงเบ้ากระจกมากๆนะคะ รถคันนี้นะคะไม่เคยโดนกระแทกข้างมา เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ มือจับมือดึงนะคะ ก็เป็นในแบบของสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะของเราให้ดูนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการเล่นตกแต่งสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ เขียนคำว่ามิราจสวยนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำมันนะคะ ที่ประหยัดน้ำมันได้เลย 9195 หรือว่า E20 ได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังของ Mitsubishi Mirage คันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวแฮชแบ็กนะคะแฮชแบ็กก็คือ 5 ประตูนั่นเองนะคะ แต่อย่างที่เราบอกนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้แต่งให้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็น Mirage อย่างเดิมเลย Mitsubishi สามเหลี่ยมเห็นชัดมากเลยนะคะ ด้านหลังก็มีสเกิร์ตเหมือนกันนะคะ ทอดยาวไปเลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้ชอบไอตัวนี้นะคะ ที่เก็บของเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ก็สามารถถอดเก็บไว้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากให้มันเป็นแนวนี้ วางตุ๊กตาหรือว่าเก็บของพวกกระเป๋าโน้ตบุ๊กต่างๆ ก็สามารถถอดเชือกตัวนี้ออกได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ข้างในนะคะสามารถดูได้เลยนะคะส่องสว่างได้หมดเลย เพราะว่ามันมีไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ ชั้นแรกก็คือเป็นกระดานไม้แบบนี้นะคะ ชั้นที่ 2 ก็สามารถเก็บอุปกรณ์พวกรองเท้า พวกอุปกรณ์ล้างรถต่างๆ ได้เลยนะคะ เปิดออกมาอีกนะคะ อ่ะตัวนี้จะเป็นผ้าธรรมดานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงประแจต่างๆนะคะ คุณดูนะคะว่าของเราเป็นซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานด้านหลังไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะสามารถตรวจได้เลยนะคะ น้องเนเน่เป็นพยานได้เลยว่ารถของเราเนี่ยเกรด A แน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญข้อดีของแฮชแบ็กแบบนี้นะคะ เจ้าเบาะตัวด้านหลังสามารถดึงและพับลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเนสาธิตให้ดูแล้วกัน อ่ะวิธีเปิดง่ายมากเลยนะคะ ขออนุญาตวางนะคะ นี่เลยนะคะ คุณก็จะสามารถเก็บพวกจักรยานคันเล็กๆ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลย เหมือนเวลาคุณไปไหนนะคะ สามารถเก็บทอดยาวไปถึงด้านหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าข้อดีของรถคันนี้เนี่ยขอบอกไว้เลยว่ามันเล็กพริกขี้หนูก็จริง แต่อำนวยความสะดวกให้คุณได้เยอะมากจริง ๆนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของภายในกันบ้างค่ะ เข้ามาดูในส่วนของข้างในรถคันนี้กันบ้างนะคะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นสีดำบอกเลยว่าโอ้โห สะอาดมาก ภายในนี่แบบโอ้โห ป้ายแดงก็ยังอายอ่ะ 95% เลยแหละ เพราะว่ามันไม่มีการสกปรกอะไรเลย มันไม่มีรอย มันไม่มีอะไรเลยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบออโต้ทั้งคันนะคะ สามารถด้านหลังสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 3-4 คนด้วยกันนะคะ ก็นั่งสบายนะ ตรงช่องขามันก็ไม่ได้ติดจนเกินไปนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ headroom ก็โอเคนะ ก็ถือว่าไม่อึดอัดนั่งสบายเลยแหละ แล้วก็ยังมีในส่วนของเก๊ะวางน้ำแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ขาพรมอะไรก็คือ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ชอบมาก เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างค่ะ ถัดมาเลยนะคะ มานั่งในตำแหน่งของผู้โดยสารด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็คือบอกแล้วว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือส่วนตัวคือชอบการออกแบบ เพราะว่ามันเหมือนรถมินิคูเปอร์ มันเป็นรถมิราจก็จริง แต่การออกแบบนี่ทันสมัยมากนะคะ มาในเรื่องของพวงมาลัยบ้าง พวงมาลัยตัวนี้สามารถ วางสายรับสายได้เลยนะคะ ปรับระดับเสียงขึ้นลงบนลงล่างนะคะ หรือว่าเลื่อนเพลงได้หมดเลยนะคะ และมาในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้เป็นระบบ Android นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ เปิดปิดเสียบ USB นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อกับบลูทูธฟังเพลงวางสายได้หมดเลยนะคะ เหมือนที่น้องเนบอก หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากเชื่อมต่อกับบลูทูธก็ให้เสียบตรงนี้ช่องนี้เลยนะคะ เปิดปิดง่ายมาก ลูกเล่นง่ายมากนะคะแอร์นะคะเป็น 3 ระดับเหมือนกันนะคะ นี่ช่องแอร์ช่องพัดลมนะคะ มีมาหมดเลย ถัดมาด้านล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตและวางโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ ช่องเก็บน้ำนะคะ ก็คือสามารถใส่ได้ 2 แก้ว แล้วก็มาในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้อย่างที่บอกเลยนะคะ ขับง่ายมากๆเลย เพราะว่า มันจะมีลูกเล่นแบบเหมือนของโตโยต้าอย่างเงี้ย ก็คือขับง่ายคุณไม่ต้องกลัวนะคะมันโอเคมันสะดวกสบายมากเลยนะคะ ในส่วนของเก๊ะกันบ้างนะคะ เก๊ะตัวนี้นะคะ กว้างมากๆ สามารถเก็บอุปกรณ์เอกสารได้หมดเลยนะคะ นี่ มี book service ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเลยว่า รถคันนี้ไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะคะ ทุกคนไมล์แค่ 60,000 จริง ๆนะคะ ของเราไมล์แท้รับประกันให้เลยนะคะ ไม่จกตาแน่นอนเลยค่ะ เปิดมาดูในส่วนของห้องเครื่อง Mitsubishi Mirage คันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่า เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลนะคะอาสีเม็ดแต้มสีนะคะ เดิมๆคานเดิมๆจากโรงงานนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เราตรวจเช็คให้ลูกค้าก่อนออกจากร้านแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะขอบอกเลยว่าถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ 20,000 กิโลนะคะ โอ้โห โปรโมชั่นดีๆ ขนาดนี้นะคะ คุณลูกค้าคะต้องไม่พลาดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องเนขอมาย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ 1.2 GLX นั่นเองนะคะ ปี 2016 ราคาอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ กับชุดแต่งรอบคันและไมล์น้อยแบบนี้ ราคาเปิดมาแค่ 289,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะทุกคนค่ะ 289,000 บาทเท่านั้นจริงๆค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ สนใจรีบติดต่อกลับเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำราคาพิเศษอยู่นะคะ ที่เบอร์ 0611758877 นั่นเองนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้น้องเนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Better yet, now she calling, ooh, I'm about to show off. So get up, get up, get up, come and get it.